โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น King Legacy นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา ฟาร์ม ให้เวลตัน นะครับ ก็ อัปเดตใหม่มาแล้ว มีอะไรบ้าง มีพระจันทร์สีเลือด แล้วก็มี ที่เกาะใหม่ที่ฟาร์มใหม่ แล้วก็เกาะโลกหนึ่งจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มีดาบใหม่ด้วยนะครับ ทุกๆพระจันทร์สีเลือดเนี่ย เขาจะมี ดาบ บอสให้ตีอะบอสลิงตาแดงอะทุกคน เขาจะให้ตีนะ ก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยนะครับทุกคน นะ เดี๋ยวเราไปดูจุดฟาร์มที่1กันครับทุกคน ไปดูกัน โอเคครับก็มาถึง quest แล้วนะครับ ก็ อยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับสำหรับแต่ว่าสำหรับใครที่ทำนะก็ ไอ้นี่ได้นะครับ กดตรงนี้ กดตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ทำให้เราหาง่ายคือให้เรา jungle Godzilla สำหรับใครที่อยากใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับ ก็ เดี๋ยว เราไปฟาร์มกันก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ เรารวบมอนเลย ครับนะกดฮาคิก่อน ก็ในระหว่างนี้ก็ โอ้ยทุกคน จอผมปรับจอสั่นแล้วมันไม่ชินเลยอ่ะ เอ้าผมลืมรับ quest เหรอ จำได้แล้วว่ารับ quest ไปแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยว ปรับ จอไม่สั่นก่อนเอ้ยปรับจอสั่นก่อนทุกคน มันไอเนี่ย มันรู้สึกมันไม่เหมือนอ่ะ มันรู้สึกมันไม่เข้าท่า ก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ดูเพลินๆไปได้นะครับสำหรับใครที่อยากข้ามก็ข้ามไปเลยได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากดูแล้วก็ตรงในที่นี้ฮะ ก็ ข้ามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู อีกที่หนึ่งนะ ก็ เดี๋ยว จะมีโมจิตื่น นะครับโมจิตื่นนะก็ ใช้2ผลนะครับในการ ไป awake นะครับทุกคนก็ ทำง่ายมากนะครับทุกคน นะเดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆเลยทุกคน เอ้ยทุกคนผมลืมอีกอย่างนะครับก็จะมี ดาบคู่โอเด้งนะก็ ไปฟาร์มกันได้ไปเอากันได้นะครับทุกคน ก็ต้องตีบอสลิงตาแดงด้วยนะครับ บอสลิงตาแดงจะเกิดตอน พระจันทร์ สีแดงนะครับอีกดาบหนึ่งก็ผมไม่แน่ใจนะทุกคน
Wow.
นะก็ ผมไปดูคร่าวๆมาครับอะไรต้องไปคุยกับยามาโตะบ้างผมไม่รู้เหมือนกันนะ ในที่นี้ผมไม่รู้อะครับ ก็สำหรับที่ใครก็ อยากให้สอน ทำดาบคู่โอเด้งนะก็ บอกได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองทำนะ เผื่อทำได้ ก็เลย เดี๋ยวเราฟาร์มถึงเวล ตรงนี้ครับฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเวล 4,325 นะครับ โอเคครับก็เวลจะ 4,325 แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลย นะ เฮ้ย กดผิด มีคนมาฟาร์มด้วยนะทุกคน ก็ตีไปเลย25แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับ quest ต่อไปเลย มา ดูเหมือนว่าเขาจะ PVP กันด้วยนะทุกคน ตีไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเราเวลตันแล้ว เดี๋ยวเราไปล่าดาบโอเด้งกัน น่าจะคลิปหน้ามั้งครับทุกคน คลิปนี้เป็นการฟาร์มเวล โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เกือบแล้วเกือบเลย โอ้โห ผมว่าผมเปลี่ยนของแต่งดีกว่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ก็ตรงนี้จะฟาร์มง่ายหน่อยครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ quest ถ้ามีเพื่อนช่วยฟาร์มนี่ยิ่งเร็วเลยครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูจบคลิปนะก็ เดี๋ยว มีของรางวัลให้นะ แต่ยังไม่บอกตอนนี้ว่าคืออะไรของรางวัลนะ ก็เดี๋ยวเราข้ามไปตอน 4,350 เลยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็เวลจะ 4,350 แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราฟาร์มไปเลยเรื่อยๆนะทุกคน จะตัน เอ้ยไม่ใช่ จะ 50 แล้ว ถ้าเวลตันแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปทำดาบโอเด้งกัน เอา โอ้โห ทุกคนนิดเดียวเอง จะตันแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ จะ50แล้วเป็นอะไรกันตันเนี่ย ฟาร์มดีนะทุกคนแมกมา เดี๋ยวเราไปฟาร์ม อีกจุดหนึ่งเลยครับทุกคน Jungle อพี โอ้ยตัวนี้ตัวอะไรโอ้ยโยรุ ทุกคน ใช้โยรุด้วย อ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนอะ โอ้โอ้โอ้ อีกตัวหนึ่งหายทุกคน อะไรอ่ะ อันนี้โลก3นะครับทุกคนเผื่อใครไม่รู้ ผมว่าไปฟาร์มที่เดิมดีกว่านะผมว่า ทุกคนไปฟาร์มที่เดิมดีกว่านะ สำหรับใครที่อยากฟาร์มที่นี่นะ ก็ แล้วแต่เลยแต่ผมอยาก ฟาร์มอีกที่หนึ่งมากกว่าที่นี้มัน ไม่ค่อยดีอะทุกคน มันก็ตายยากนะเดี๋ยวเราไปฟาร์มอีกที่กัน เดี๋ยวเราตัดไปตอน เวล 4,375 เลยนะ โอเคครับเวล 1,475 แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู quest ใหม่กัน ไซบอก เป็นบอสเหรอ โอเคเป็นบอส เดี๋ยวเราไปหากันนะว่าบอสอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน หาก่อนนะครับทุกคน นี่ก็ อันนี้เกาะเก่าอันนี้เกาะใหม่ใช่ไหมผมไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ บอสอยู่ไหนอ่ะ หาบอสไม่เจออ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนหาเจอแล้วกันทุกคน เดี๋ยวผมหานี่แหละ โอเคครับทุกคนเจอแล้วนะครับ อยู่ตรง ข้างๆกับโอ๊ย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 ใจเย็นพี่ ข้างๆกับ มอนเลเวล4,500 นะ เอ้ยไม่ใช่ 4,250 4,350 ก็เวลจะตันเลยนะทุกคน ผมก็นึกว่าบอสอยู่ไหน บอสอยู่ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราฟาร์มถึงเวลตันเลยนะครับผู้คน ไปกันเลย ครับทุกคนเวลจะตันแล้วนะผู้คน เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อ เลย โอเคครับก็ อีก quest เดียวเวลตันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย โอเคครับทุกคนก็ เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูจนจบแล้วครับ ผมมีของรางวัลมาให้นะครับ ก็จะมีเป็น รางวัลที่1นะครับ เลือกผลอะไรก็ได้ใน3ผลนี้นะครับ แล้วก็จะได้อีก แล้วก็จะได้20มณีครับ ก็คือ20เจม ต่อไปก็รางวัลที่2ก็เลือกได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เจม รางวัลที่3ก็มีอะไรก็เลือกอันนั้น มีอะไรก็เอาอันนั้นไปนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ